สวัสดีครับนะเอารูปเขามาขึ้น เอาชื่อเขามาขึ้นด้วยเป็นเหมือนรูป บัตรประชาชนไงพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถ่ายเอกสารไงเอามาโชว์ไงในไลฟ์สดไง โอ้ยมึงไม่เข็ดไม่หลาบเนาะมึงโง่ นั่นไงครับไปละเมิดสิทธิ์เขาแล้วทีนี้ ไปพูดไปว่าเขาแล้วทีนี้เอาทำให้เขาเสียหายแล้วทีนี้ เออ ไม่งั้นก็เอารูปคนนั้นคนนี้มาขึ้นสิครับ ถึงจะเบอร์หน้าแต่เป็นชื่อเขาแหละทีนี้ มึงไปด่าไปทอเขาล่าอะไรบักคนรุ่นนี้บอกว่าไม่เข้าโอ้ไม่เข้าได้ยังไง อย่าไปเข้าข้างกัน มันไม่ได้เอาอะไรไปแปะเลย ชื่อนามสกุลเขาพร้อมคุณสุสุอะไรนั่นน่ะ อ่านะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะทีนี้สวยหมาแหละ เข้าข้างกันอีกแหละทีนี้อ้าว ทำไมไม่พูดตามเรื่องตามราวไหมเอาผิดนะ เอารูปเขาขึ้นมานะเราไม่ได้รับอนุญาตนั่นน่ะ ก็ใช่ไหมถ้าเขาจะมีพรบขึ้นมาทำไมคุ้มครองสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ ช่วยหมาอะไรทีนี้ไปหมิ่นประมาทเขาอีก ทำให้เขาเสียหายอีกแล้วแบบนี้ โอ้ยมีแต่คดีความเนาะพวกมึงพลังลักทรัพย์ เป็นยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย นี่แหละครับจุดจบของคนเก่ง อ่าจุดจบของคนเก่งครับเป็นยังไงครับอยู่คุก อ่า คุณเอสวัสดีครับตั้งตั้มบ่นอะไรล่ะ ไว้โดนคดีแล้วครับปลาเข็งข้างรำแล้วครับ เอารูปเขาขึ้นมาแล้วครับ ทั้งรูปทั้งชื่อเขาแล้วครับ อ่าทำให้เขาเสียหายแล้วครับ เขาไปแจ้งความแล้ว รวบรวมเอกสารเตรียมฟ้องแล้วครับทีนี้ ว่าน่าจะฟ้องตรงหรือเปล่านะนี่ เห็นไหมครับ จุดจบของคนเก่ง อ่าพลังใกล้หมดแล้ว พลังลักทรัพย์ คดีหลักก็ยังยังไม่จบนะนี่ ไปฉ้อโกง ปลอมแปลงเอกสาร ลักทรัพย์ ทั้งหมู่บ้านครับทีนี้ในนิทานทั้งหมู่บ้านคนผู้เสียหายเยอะ เงินแดกข้าวก็ไม่มีไงครับไปหลอกลวงเขาแหละทีนี้ในนิทานเรื่องนี้ ติดการพนันออนไลน์งอแงมแหละครับทีนี้ ว้ายแม่นบอกครับดินเงินดินดินครับมันม่วนไปนาเด้บัดนี้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อ่าติดการพนันออนไลน์แล้วทีนี้ไม่ทำหาอะไรแล้วทีนี้ เงินแดกข้าวก็ไม่มีแล้วทีนี้ เผลอๆโดนคดีความอีกทีนี้ใครจะไปช่วยมึง อ่าใครจะไปช่วยมึง อ๋ออ๋อแม่แม่เตรียมเงินไว้รอเลย อ่าเดี๋ยวมันโซ่คุยกัน ได้เบิ่งอยู่ดอก มันสิโซ่คุยเบิ่งดอก อืมนะเดี๋ยวมันก็มุดไปหลังบ้านเลยทีนี้ เอาไม่มีเงินเด็กเข้ามามามันร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนะมาไม่ที่เลยร้อยหนึ่งนะสองร้อยไม่มีเงินกินข้าวเลย เดี๋ยวเงินจะเข้าบัญชีแล้วตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเงินจะเข้าเลยพี่เอาให้ เป็นสามล้านสี่ล้านผู้ใดครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละครับมันมิจฉาชีพนี่แหละมันเป็นแบบนี้ไง หลอกลวงไปทั่วเลยครับทีนี้ไม่ทำหาอะไรครับแต่ละวี่แต่ละวัน ไม่มีงานไม่มีการทำอะไรเลย วันๆมันทำหาอะไรไม่ได้ทำอะไร หากินแบบหลอกลวงไปวันๆไงครับในนิทานนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เออหลอกลวงหากินไปวันๆแหละครับซามตาย ถ้าติดคุกสุดนี้นะโอ้ยครับตายคาคุก ตายคาคุกครับพี่น้อง อายุก็แก่แล้วทีนี้ฟันก็ไม่มีแล้ว เออฟันก็มีไหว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  <laughs> เป็นยังไงล่ะไหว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 โอ้เข้าคุกป่ะนี่ สร้างแต่คดีอีกโอ้ยตายแล้วถึงออกมาดิ้นแหละครับทีนี้ <laughs> เออนะอืม ฮะ ไปอยู่ได้ยังไง อืมไปอยู่ยังไงไปรับไปอยู่ยังไง มันไม่ใช่ไปไปง่ายๆนะ เออ เพราะอะไรครับมีหมายไงก็จะออกต่างประเทศเหรอครับ ออกต่างประเทศมันต้องอะไรครับมันต้องได้ขออนุญาต แล้วเขาจะให้ออกไปไหมครับอยู่ต่างไปอยู่กับแม่แม่ต่างประเทศบนบ่ได้เด้อ เออตาอ้วนมาดีครับนะเขาก็เลยสั่งให้ออกออกนอกประเทศ ถ้ามีคดีแบบนี้โดยฝันก็จะออกนั่น เออถ้าออกไปต่างประเทศนี่ผมบ่ได้ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาล็อกตัวเลยแล้ว นะ ใช่ไหมล่ะ พลาดไงครับลิงไว้พอไม่ดอกนี่แหละ โดนอีกแล้วมึง <laughs> กูว่าแล้วนะอันนี้แหละครับจุดจบของคนเก่ง อ่าคนเก่งมักจะโดนแบบนี้ ไปจะได้ล่ะบัดนี้คักบ่ละมึง ไปอยู่คุกละบัดนี้ อยู่ดีไม่ว่าดีโอ้ยสมพื้นนี่นะครับผมว่าไม่เข้านะครับไม่เข้าไม่เข้า <laughs> พี่ปลาเข็งกลางดำนะครับไม่เข้าแน่นอนครับ <laughs> เพราะเขาเต็กแล้วครับเอารูปเขาขึ้นมาปะนั้น ถ้าเอารูปการ์ตูนปิดนี่ไม่เข้าแน่นอนครับนะ ตั้งซื้อเขาอีกเด้บาทนี่เอาเบิ้งแล้วครับผม เออนั่นไงไปละเมิดสิทธิ์เขาไงทีนี้ เอารูปเขามาโชว์มั่วทุกที่ทั่วแดนแล้วบัดนี้ เออนะ โอ้ยสิไปจังไดมีคดีไปนั่น เออลักทรัพย์ฉ้อโกงแม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ อืม ไม่ธรรมดานะ มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมล่ะ อ่า ปลอบใจไว้ก่อน <laughs> อ่า เห็นไหมล่ะ จะไอ้ร้อยเกินก็ยังยังยังผัดวันประกันพรุ่นได้ป่ะนี่ เป็นอะไรเนี่ย เอ่อ อะไรนี่ ไม่ได้ ไม่เข้าได้ไง อ่ะช่างตั้ม เล่นเปิดซะ จงแจ้งโว้ยครับไม่ได้ปิดอะไรเลย ถึงจะไม่เห็นหัวเห็นเสื้อ แล้วก็ชื่อนี่ก็เรียบร้อยแล้วจะไม่เข้าได้ยังไง บักนักกฎหมายก็บอกว่าอะไรโอ้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเจ้าผมไม่เข้าโอ้บักควาย ทำไมไม่พูดความจริงล่ะ จะไปอวยกันทำไม อืม ไปเปิดจงแจ้งขนาดนั้น ไว้ ไปละเมิดสิทธิ์เขาเด้บัดนี้ เห็นชัดอยู่นะช่างตั้มเปิดสองรอบได้มั้งนั่นล่ะพี่เอ ไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ มันบอกว่าคนนี้คือพี่เก๋ามันบอกไง เห็นไหมล่ะ มันเป็นจังสั้นเด้อ เออไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเลยจงแจ้งเลย เป็นยังไงล่ะทีนี้ เจ้ากินอย่างกินบักลิ้นจี้ครับ กินบักลิ้นจี้ครับ กินบักลิ้นจี้นี่นี่นี่ บักลิ้นจี้ มึงนวลมันเด้อนี่เด้อ กินบักลิ้น